안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตเรื่องของสาวๆ G IDLE นั่นเองนะครับกับงานปังๆอีกหนึ่งงานเลยที่มีคนเนี่ยรับชมนะครับยิ่งกว่าแบบว่าเหมือนไปคอนเสิร์ตกันเลยทีเดียวกับการเข้าไปแสดงช่วงพักครึ่งการแข่งขันฟุตบอลนั่นเองนะครับระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็แอตเลติโกมาดริดนั่นเองนะครับซึ่งในการแข่งขันฟุตบอลครั้งนี้นั้นเนี่ยก็มีผู้ชมนะครับมากกว่า 64,000 คนกันเลยที่รับชมการแข่งขันอยู่ แล้วก็ได้รับชมการแสดงของ GIDLE เนี่ยในการเล่นช่วงพักครึ่งนั้นด้วย การไปแสดงครั้งนี้เนี่ยตกแฟนคลับที่เป็นแฟนนักบอลเนี่ยเข้ามาในด้อมใหม่นี่เพียบเลยนะครับยิ่งใหญ่ขนาดที่ว่าแฟนๆเนี่ยแซว GIDLE กันเลยว่านักบอลเอ่ยคนเชียร์บอลเอ่ยเนี่ย Queen Card กันทั้งสนามกันไปแล้วนะครับบอกเลยว่า GIDLE เขาไม่ธรรมดาและ Queen Card เองเนี่ยก็ไม่ธรรมดาด้วยเช่นเดียวกันที่เกาหลีใต้ในตอนนี้เนี่ยคือยืนชาร์ตดีมากๆกระแสยังแรงดีไม่มีตกเลยทั้งๆที่มีเพลงใหม่ปล่อยออกมาแล้วก็มีคนเนี่ยเต้น Queen Card กันได้เรียกได้ว่าทั้งบ้านทั้งเมืองเลยนะครับในงานแสดงครั้งนี้เองก็เช่นเดียวกัน Queen Card กันทั้งสนามทั้งนักบอลเอ่ยทั้งผู้ที่มาชมการแสดงการแข่งขันเอ่ยและการแต่งตัวของสาวๆ GIDLE ในครั้งนี้เนี่ยก็คือทำการบ้านมาดีมากๆเลยนะครับมีความเป็นชุดนักบอล GIDLE แล้วก็กางเกงขายาวมีใส่รองเท้าเนี่ยที่เหมาะกับการขึ้นไปยืนขึ้นไปวิ่งขึ้นไปเล่นไปเต้นเนี่ยบนสนามหญ้าแบบนี้ด้วยนะครับก็เป็นรองเท้าของฟุตบอลเลยได้รับคำชมจากแฟนๆแล้วก็ชาวเน็ตมาเหมือนกันว่า GIDLE เนี่ยทำการบ้านดีมากไม่ปล่อยผ่านแม้แต่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆและที่สำคัญเนี่ยใส่รองเท้าแบบนี้จะช่วย safe มากๆเวลาที่อยู่บนพื้นสนามนะครับและพอเริ่มแสดงปุ๊บก็ไม่ทำให้ใครผิดหวังเลย GIDLE นั้นยังคงความสามารถในการ perform ได้ดีนะครับทั้งร้องทั้งเต้นและก็ entertain ผู้ชมมาแสดงครั้งนี้เนี่ยกลับไปเนี่ยได้แฟนคลับเพิ่มแน่นอนนะครับโดยเฉพาะ fanboy ที่เป็นทั้งแฟนบอลแล้วก็เป็นแฟนใหม่ของ GIDLE กันด้วย Queen Card กันไปทั้งสนามกันเลยนะครับใครที่เป็นแฟนคลับของ GIDLE เนี่ยภูมิใจกันหรือเปล่ากับอีกหนึ่งความปังของ GIDLE ในครั้งนี้ที่ได้เข้าไปเล่นในช่วงพักครึ่งของการแข่งขันฟุตบอลสุดยิ่งใหญ่อีกหนึ่งแมตช์นะครับที่มีคนดูเนี่ยเลยหลักครึ่งแสนกันไปนะครับ 64,000 กว่าคนที่เข้าไปรับชมการแข่งขันฟุตบอลในครั้งนี้แล้วก็ได้รับชมการแสดงของสาวๆ GIDLE ด้วยดีใจกันหรือเปล่าภูมิใจกับ GIDLE กันมากขนาดไหนกับการเติบโตที่ก้าวกระโดดแล้วก็ยังไม่หยุดในตอนนี้นะครับมาคอมเมนต์กันได้เลยสำหรับในคลิปนี้เราแวะมาอัปเดตเรื่องราวของ GIDLE ให้ทุกคนได้ติดตามกันไว้เพียงเท่านี้นะครับให้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ 안녕 Queen Card Heart Marble Apple this heart Spotlight.